Alen Boksic เป็นนักฟุตบอลชาวโครเอเชียที่มีเส้นทางอาชีพที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยเกียรติประวัติ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวของการบาดเจ็บที่น่าเสียดายที่มาขัดขวางศักยภาพของเขา นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของเขา 1. ต้นแบบศูนย์หน้ายุคใหม่ Boksic ถูกมองเป็นกองหน้าที่มีคุณสมบัติครบเครื่อง ทั้งความแข็งแกร่งทั้งร่างกาย ความเร็ว และทักษะเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก และมีสไตล์การเล่นที่ดุดัน และคาดเดาได้ยาก ทำให้กองหลังรับมือได้ยากมาก แม้สถิติการทำประตูรวมอาจไม่สูงเท่ากองหน้าระดับโลกคนอื่นๆ แต่วิธีการเล่นของเขาสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม และเต็มไปด้วยคุณภาพ ผู้ทำประตูที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ผู้ที่ทำประตูได้มากมาย 2. ความสำเร็จกับโอลิมปิกมาร์กเซย ช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จสูงสุดครั้งหนึ่งคือกับมาร์กเซย โดยเขาช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 1993 ในปีเดียวกันนั้น เขาถูกโหวตให้เป็นอันดับ 4 ในการประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งยุโรป และได้รับรางวัลนักฟุตบอลโครเอเชียยอดเยี่ยมแห่งปี 3. การค้าแข้งในอิตาลี กัลโช่เซียรีอา Boksic เล่นให้กับหลายสโมสรชั้นนำในอิตาลีทั้ง lazio และ juventus เขาสามารถคว้าแชมป์รายการสำคัญสำคัญได้มากมาย รวมถึงสคูเดโตแชมป์เซเรียอาโคปาอิตาเลียยูฟาคัพวินเนอร์สคัพกับ lazio และยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกกับมาร์กเซยทำให้เขาเป็นนักเตะที่กวาดถ้วยรางวัลมาอย่างมากมาย 4. ปัญหาการบาดเจ็บที่น่าเสียดาย แม้จะมีพรสวรรค์ที่โดดเด่น แต่เขาต้องต่อสู้กับการบาดเจ็บเรื้อรัง ที่ทำให้เขาไม่สามารถเปล่งประกายได้อย่างเต็มที่และสม่ำเสมอ ที่น่าเสียดายที่สุดคือการที่เขาพลาดการเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติโครเอเชีย ชุดประวัติศาสตร์ ที่คว้าอันดับ 3 ฟุตบอลโลก 1998 เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งเป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อทีมชาติที่ไม่ได้เห็นเขาประสานงานกับดาวอร์ซูเคอร์ เขาได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกและครั้งเดียวในปี 2002 เมื่ออายุ 32 ปี 5. ย้ายสู่พรีเมียร์ลีกกับเมดเดิลสโบโร การย้ายไปมิดเดิลสโบโรในพรีเมียร์ลีกช่วงปลายอาชีพก็เป็นที่พูดถึงอย่างมาก แม้จะมีการบาดเจ็บ แต่ประกายความเป็นนักเตะระดับโลกของเขาก็ยังคงฉายชัดในหลาย ๆ เกม โดยเฉพาะนัดประเดิมสนามที่ทำ2ประตูใส่โคเวนทรีซิตี้ Alen boksic เป็นสัญลักษณ์ของกองหน้าที่มีความคลาสสิกแต่ล้ำสมัย ซึ่งคุณสมบัติของเขาน่าจะเข้ากับฟุตบอลในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี เป็นเรื่องที่น่าฟังสำหรับแฟนบอลที่ชื่นชอบนักเตะที่มีทั้งพละกำลังและเทคนิคในระดับสูง